ร้านตีหมูสะเต๊ะนะฮะหมูสะเต๊ะโงเห้งนะฮะ วันนี้วันของหมูสะเต๊ะนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่ ร้านโอกีเดิมนะฮะตอนนี้เป็นร้านโงเห้งก็ หมูสะเต๊ะเจ้าดังท่าดินแดงนะฮะ เดี๋ยวนี้เฮียจะลองกินสองร้านเลยเทียบกันให้ดูว่า หมูสะเต๊ะของสองร้านนี้แตกต่างกันยังไง อยู่หน้าร้าน หมูสะเต๊ะโงเห้งนะฮะ อันนี้ร้านโอกีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเปลี่ยนชื่อเป็นโงเห้งอ่ะ
เอ่อมีมีแบรนด์ใหม่อะค่ะ
มีแบรนด์ใหม่เจ้าของเดิม
อ่าเจ้าของเดิมคนเดิมค่ะ
มาแล้วนะฮะ สะเต๊ะ ร้านโงเห้งนะฮะ อันนี้ ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะไม้ค่อนข้างจะใหญ่ สีก็ไม่ได้เหลืองเหมือนหมูสะเต๊ะที่ ก่อนๆเหมือนเมื่อก่อนนี้ อันนี้สีออกเป็น คล้ายๆกับหมูปิ้งเนี่ย มามาลองชิมกัน อืม หมูนุ่มนะฮะ อร่อยนะ กินพอดีมากเลย ก็อาจาดนะฮะ อาจาด ไอ้ขนมปังนะฮะ อืม อร่อย อาหารอร่อยก็อย่างที่บอกโค้กนะฮะ หลังกินข้าวเฮียก็จะเล่าไปอะไรบางอย่างให้ฟังว่า หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเฮีย ไปกิน ร้านนู้นร้านนี้ แล้วมาถ่ายลง YouTube เฮียใช้ชีวิตอย่างเงี้ย มาค่อนข้างจะนานหลายสิบปีแล้วล่ะ เฮียเป็นคนชอบ ออกไปข้างนอก เฮียเป็นสัตว์สังคมอ่ะ เฮียชอบไปตลาด ชอบไปเดินสถานที่คนเยอะๆ ไปดูงานอะไรต่างๆเนี่ยเฮียใช้ชีวิตอย่างนี้มาตลอด อันนั้นก็มี ผู้มีพระคุณคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เฮ้ย ใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วทำไม ไม่ถ่ายมาลงให้คนอื่นเขาดูบ้างอ่ะ นั่นแหละจุดเริ่มต้นที่เฮียมาทำ YouTube มากินต่อ เอาจริงนะ เนื้อหมูสะเต๊ะเขาแปลกดี คือกินอ่ะมันก็ เป็นเหมือนหมูสะเต๊ะ เก่าแก่นะ แต่ สีเขาเป็นแบบ ก็ ไม่เหลืองอ่ะ ถือว่าก็โอเคนะ อันนี้เสียงดังหน่อยนะฮะเพราะว่าข้างบ้านเขากำลังซ่อมแซมอยู่ ก็เลยมีเสียงรบกวนเข้ามา นิดหน่อย โอเคเนาะ อันนี้ร้านตีหมูสะเต๊ะนะฮะ เป็นอีกเจ้าหนึ่งเก่าแก่ที่อยู่กับ ท่าดินแดงมานาน เฮียตีเจ้าของร้านนะฮะเฮียร้านเปิดมากี่ปีแล้วอ่ะ
ปีสามหกครับ
ปีสามหกโอ้โหหกหก เท่าไหร่สามสิบสามสิบเอ็ดปี สามสิบเอ็ดปี ร้านเปิดกี่โมงครับเฮีย
ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
เปิดเจ็ดโมงเช้าเลย แล้วถึงห้าทุ่มโอ้โห อันนี้อีกร้านหนึ่งนะฮะร้านตี หมูสะเต๊ะนะฮะก็เจ้าเก่าแก่อยู่กับ ท่าดินแดงมาเจ้าหนึ่ง วันนี้เฮียสั่งมาก็คล้ายกับร้านนู้นนะฮะสิบไม้แล้วก็ขนมปังชุดหนึ่ง ก็ จะเห็นความแตกต่างกันนะว่าระหว่างสองร้านนี้ก็จะไม่คล้ายกันของเฮียนี่เขาจะเป็นหมูออกสีเหลืองกว่าหน่อยนึง แต่เหมือนกันตรงที่ว่าอันนี้ ไม่ติดมันนะฮะ มามากินกัน อืม อร่อยเลยอ่ะ หมูหมักมาดีอ่ะ ปังนะฮะ มา ลองอาจารย์กัน หมูนุ่มนะ <coughs> หอมเครื่องเทศ ก็ ย่างมากำลังดีเลย น้ำจิ้มก็อร่อยนะ อืม สมราคา มีชื่อเสียง สเต๊ะท่าดินแดง ร้านนู้นสิบไม้ร้านนี้สิบไม้วันนี้กี่เฮียกินหมูเต้วยี่สิบไม้ ปีนี้เฮียหกสิบแล้วนะ เฮียก็ยังมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ ได้ออกไปข้างนอกไป หาของอร่อยกินไปเดินเล่น ไปเที่ยว ก็ชักชวนเพื่อนๆนะฮะ ถ้า ใช้ชีวิตแบบ เบื่อๆก็ ออกมาเดินดู เราออกมาใช้ชีวิตเราออกมาหาอะไรอร่อยๆใส่ชีวิต โอเคเนาะ ก็ จบทริปหมูสะเต๊ะของร้าน ท่าดินแดง ก็ ชอบยังไงก็ลองแวะมากันดูกันแล้วกัน โอเคเนาะ ดีครับ ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านร้านหน้าต่ายแล้วนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี